สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ไฟหน้ารถยนต์คืออุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากในการขับขี่ ซึ่งถือเป็นระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันที่สำคัญ ดังนั้นระบบไฟหน้าแบบ HID จึงถูกคิดค้นขึ้น เป็นนวัตกรรมล่าสุดของระบบไฟหน้ายุคใหม่ ที่ให้แสงสว่างที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ไม่สร้างความรำคาญให้กับผู้ขับขี่รถที่แล่นสวนทางมา ความเข้มของลำแสงจะเพิ่มขึ้น และส่องสว่างได้กว้างไกลกว่าเดิมเพราะหลอดแบบ HID เป็นแบบไม่มีไส้ คล้ายกับหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ใช้ตามบ้าน ในขณะที่หลอดไฟธรรมดาที่ใช้ในรถยนต์ทั่วไปยังคงเป็นแบบมีไส้ นอกจากนี้ระบบ HID ยังติดตั้งตัวเพิ่มกำลังไฟ หรือบัลลาร์ดเพื่อแปลงแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสตรง 12 โวลต์ เป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสสลับประมาณ 20,000 โวลต์ ก่อนส่งเข้าสู่ตัวหลอดเพื่อทำปฏิกิริยากับก๊าซที่อยู่ภายในหลอดไฟจนเกิดแสงสว่าง แสงที่ได้จากไฟหน้าแบบ HID จะแผ่กระจายได้กว้างไกลกว่า และมีความเข้มข้นของลำแสงมากกว่าไฟแบบธรรมดาทั่วไปหลายเท่า แต่มีสีสันที่สบายตา และสิ้นเปลืองพลังงานต่ำ ใครๆก็เคยได้ยินชื่อไฟซีนอน หลายสื่อเคยนำเสนอ แต่อาจซับซ้อนจนงง บางคนเข้าใจผิดว่าซีนอนสว่างมากจนแยงตา หรือเป็นของเล่นราคาแพง เพราะถ้าจะติดตั้งเพิ่ม ต้องจ่ายหลายหมื่นบาท ฟังบทความนี้แล้วทำความเข้าใจได้ง่ายๆเกี่ยวกับไฟซีนอน ไฟซีนอนถูกนำมาใช้ในรถอย่างจริงจังเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว เริ่มต้นจากรุ่นราคาแพงหลายล้านบาท ก็เริ่มขยับถูกนำมาใช้ในรถราคาถูกลง แม้กระทั่งรถปิ๊กอัพบางยี่ห้อก็มีใช้ แต่ก็ยังไม่แพร่หลาย ถือว่ามีใช้ในรถบางรุ่นเท่านั้น ถ้าไม่นับรถปิ๊กอัพก็จะมีแต่รถคันละล้านกว่าบาทขึ้นไปที่มีใช้ไฟซีนอน จึงเหมือนเป็นระบบไฟพิเศษราคาแพง ยากที่จะได้ใช้ แต่ก่อนถ้าจะติดตั้งเพิ่มเติมก็ชุดละเป็นหมื่นบาท หลายคนจึงรู้จักไฟซีนอนเพียงผิวเผิน รู้แต่ว่ามีใช้ในรถราคาแพงและสว่างดี ส่วนการทำงานจริงเป็นอย่างไร หรือติดตั้งเพิ่มได้ไหม จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว คนในยุคนี้คุ้นเคยกับหลอดไฟแบบฮาโลเจน หลอดแบบมีไส้ภายในบรรจุก๊าซฮาโลเจน ซึ่งแตกต่างแค่รายละเอียดด้านขนาด รูปทรงของฐาน ความสว่าง และจำนวนของไส้ โดยมีรหัสเรียกเช่น H1 S2 S3 S4 มีราคาตั้งแต่หลอดละ 50 บาท ไปจนถึงหลอดไฟของแต่ง ราคาหลอดละเป็นพันบาท เปรียบเทียบการทำงานแบบง่ายๆของหลอดฮาโลเจนก็คือ หลอดไฟแบบมีไส้จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปทำให้ไส้ร้อนเปล่งแสงผ่านก๊าซที่ชื่อว่าฮาโลเจน ที่บรรจุอยู่ในหลอดรอบตัวไส้ ถ้าหลอดแตกจนก๊าซรั่ว หรือไส้ขาดก็เสีย รับไฟ 12 โวลต์ตรงๆจากระบบปกติของรถ การเปิดให้สว่างก็แค่จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไฟ แสงก็จะสว่างขึ้นอย่างฉับไว แบบเดียวกับที่กระพริบไฟสูง หากยังงงให้นึกถึงหลอดไฟที่ใช้กันในบ้าน เป็นหลอดกลมๆทรงคล้ายน้ำเต้า มีไส้ต่อไฟโดยตรงนั่นเอง แสงของไฟมักจะสว่างแบบอมเหลืองดูโปร่งๆ ส่วนหลอดไฟซีนอน ภายในบรรจุก๊าซที่ชื่อซีนอน ไม่มีไส้โดยตรงแบบฮาโลเจน ทำงานคล้ายกับหลอดไฟนีออนที่ใช้ในบ้าน ต้องมีตัวแปลงและควบคุมกระแสไฟ เรียกว่าบัลลาสต์เป็นกล่องคั่นกลางระหว่างสายไฟปกติ ก่อนต่อเข้าตัวหลอด แสงจะออกมานวลๆ การเปิดให้หลอดซีนอนสว่าง ตัวบัลลาสต์จะสร้างกระแสไฟฟ้าระดับ 20,000 กว่าโวลต์ ส่งเข้าไปยังตัวหลอดเพื่อจุดในครั้งแรก และในอีกประมาณ 1-2 วินาที ก็จะลดกระแสไฟฟ้าลงเหลือ 12 โวลต์ต่อเนื่องไป สรุปง่ายๆว่าระบบไฟซีนอนมีกระแสไฟเป็นหมื่นโวลต์ ถูกสร้างขึ้นด้วยกล่องบัลลาสต์ในช่วงสั้นๆ เพื่อจุดหลอดให้สว่างเท่านั้น ต่อจากนั้นก็จะลดไฟลงมาเหลือไม่กี่สิบโวลต์ คงความสว่างไว้ในตัวหลอดซีนอน จะต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 วินาที กว่าจะสว่างเต็มที่ หลังจากจุดครั้งแรก จึงทำให้ถูกใช้แต่หลอดไฟต่ำ แต่ไม่ใช้กับหลอดไฟสูง เพราะสว่างไม่ทัน ถ้ามีการกระพริบไฟหรือเปิดไฟสูงในทันที ไฟซีนอนที่มีทั้งไฟต่ำและไฟสูง จึงไม่ใช่เป็นการแยก2หลอดจุดหลอดใหม่ แต่ใช้หลอดเดียวต่อข้าง สว่างตลอด และใช้การเลื่อนตัวหลอดหรือตัวบัง ให้เปลี่ยนเป็นไฟต่ำหรือสูง ได้ในหลอดที่สว่างตลอดอยู่หลอดเดียว สรุปง่ายๆก็คือฮาโลเจนคล้ายกับหลอดไฟกลมที่ใช้ในบ้าน ต่อไฟเข้าไปโดยตรงเลย ส่วนซีนอนคล้ายกับหลอดนีออนที่บ้านไม่มีไส้ และต้องมีตัวแปลงไฟหรือบัลลาสต์ โดยความโดดเด่นของไฟซีนอนว่า สว่าง มีแสงขาวดี และมีราคาแพง จึงเป็นเหตุให้มีการใช้ชื่อซีนอน ไปเรียกหลอดฮาโลเจนแบบพิเศษ หรือหลอดของแต่ง ที่มีความสว่างสูงกว่าปกติ หรือย้อมสีตัวเปลือกหลอดให้มีแสงไฟไม่อมเหลือง เป็นแสงเกือบขาวหรืออมฟ้า แต่ยังไงก็ไม่เหมือนซีนอนแท้ๆ โดยเป็นหลอดฮาโลเจน แต่พยายามเรียกว่าเป็นซีนอน นับว่าเป็นหลอดฮาโลเจนของแต่งที่มีแสงสีขาว หรืออมฟ้าอมม่วง บางทีก็ถูกมัวเมเรียกว่าซีนอนเลย ทั้งที่คนเรียกยังไม่เข้าใจระบบซีนอนจริงๆก็เป็นได้ ถ้าเป็นของราคาถูก ยี่ห้อทั่วไป หรือของไต้หวัน ก็อาจจะมั่วเรียกว่าซีนอนเลย แต่ถ้าเป็นยี่ห้อดัง อาจจะอายหน่อย เรียกเลี่ยงๆว่าซีนอนลุก หรือสารพัดประโยชน์ที่จะหลอกให้เข้าใจผิดว่าเป็นซีนอน หลายคนจึงเข้าใจผิดว่าหลอดฮาโลเจนของแต่งที่มีสีขาวหรืออมฟ้า หรือสีแปลกๆ ราคาคู่ละหลายร้อยบาท หรือเป็นพันบาท คือหลอดซีนอน ทั้งที่ไม่ใช่เลย เมื่อไหร่ที่เห็นหลอดไฟหรือชุดไฟที่อ้างว่าเป็นซีนอนหรือเปล่า ดูโดยหลักการง่ายๆคือ 1. ตัวหลอดเป็นทรงที่คุ้นเคยหรือเปล่า มีไส้ให้เห็นชัดเจนหรือเปล่า ถ้าใช่ก็เป็นหลอดฮาโลเจน ถ้าเป็นซีนอนจะซับซ้อนกว่า และมีช่วงหนึ่งเป็นตัวหลอดบรรจุก๊าซโล่งๆ 2. ซีนอนต้องมีกล่องบัลลาดแปลงไฟ ขนาดประมาณเท่าฝ่ามือ หนาครึ่งถึง 1 นิ้ว ถ้าต่อหลอดเข้ากับไฟ 12 โวลต์โดยตรง แสดงว่าเป็นไฟฮาโลเจน โดยรวมแล้วสังเกตที่ระบบได้ว่ามีกล่องบัลลาดหรือเปล่า ถ้าหลอดต่อไฟตรงแล้วก็ไม่ใช่ซีนอนแน่ๆ หลายคนเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เป็นซีนอนแท้ แสงต้องแรงสว่างจ้าและแยงตา รบกวนผู้อื่น อาจจะเป็นเพราะมีรถบางรุ่นที่ผลิตออกมาจากสายการผลิต แต่ผู้ขับขาดการปรับตั้งที่ดี หรือตัวโคมสะท้อนมีการควบคุมการฉายที่ไม่ดี บางรุ่นเป็นรถปิ๊กอัพพอบรรทุกหนักแล้วหน้าเชิด ไฟยิ่งสูงขึ้นไปอีก ผู้ขับขี่ยิ่งชอบเพราะมองได้ไกล โดยมองข้ามไปว่าจะไปแยงตาคนอื่นไหม รวมไปถึงรถที่เปลี่ยนไฟฮาโลเจนที่มีความสว่างสูงๆ สีขาวอมฟ้าอมม่วง ใส่ในจานฉายเดิม โดยอ้างว่าเป็นหลอดซีนอน อีกทั้งยังไม่ปรับตั้งมุมจานฉายให้กดลง ก็เลยแยงตาคนอื่น คนทั่วไปเมื่อได้ยินคำว่าซีนอน ก็คิดไปก่อนเลยว่า ในเมื่อไฟซีนอนมีราคาแพง และมีความพิเศษในตัว ไม่งั้นจะใส่ในรถราคาแพง หรือรุ่นใหม่ๆให้เสียเวลาพัฒนาไปทำไม หลายคนคิดว่าซีนอนจะต้องแยงตาคนเสมอ พิพากษากันเสร็จสรรพ ทั้งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักระบบไฟซีนอน คิดแต่ว่าเมื่อไหร่เป็นซีนอนแล้ว แสงต้องแรงแยงสายตาแน่ๆ เพราะเคยเจอมากับตัวเองบนถนน กับรถรุ่นที่มีปัญหา ซึ่งบังเอิญว่าเป็นรถราคาไม่แพง จึงมีขายออกมาใช้กันเยอะ ส่วนรถที่ไฟซีนอนไม่แยงตา ก็มักจะเป็นรถคันละหลายล้านบาท ซีนอนเป็นอีกระบบไฟส่องสว่างที่ต่างจากฮาโลเจน ในกลุ่มของซีนอนเอง ก็แยกย่อยเป็นหลายระดับความสว่าง และออกหลายโทนสี มีไม่ต่ำกว่า 5-10 รุ่นของประสิทธิภาพหลอด มีตั้งแต่สีอมเหลืองๆส้มๆ คล้ายฮาโลเจน ไปจนถึงอมฟ้าอมม่วงเลย ส่วนการแยงตา ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ตัวหลอด เพราะตัวหลอดก็มีใช้มีขายหลายค่าความสว่าง ไม่ใช่หลอดติดตั้งอยู่ลอยๆแสงจะพุ่งออกไปได้ ต้องอาศัยจานสะท้อน ถ้าออกแบบจานสะท้อนมาดี มีการควบคุมกัน มีการกระจายการควบคุมของแสงได้ดี ตัดขอบแสงไม่ให้กระจาย การรวมแสง และมีการปรับตั้งมุมกดดี ถึงตัวหลอดจะมีแสงแรง แต่ก็อาจจะไม่แยงสายตาก็เป็นได้ ซีนอนเป็นระบบไฟหน้า ซึ่งไม่ถือว่าใหม่ในยุคนี้แล้ว เพราะมีการใช้กันแพร่หลายขึ้นเรื่อยๆ อีกไม่เกิน 10 ปี เกินครึ่งของรถใหม่ก็น่าจะเป็นไฟซีนอน ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ